มูลนิธิรามาธิบดีในพระราชินูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ดำเนินการจัดกิจกรรมงานแถลงข่าว คุณชาย The Concert Song List by บอย โกสิยพงษ์ โดยมูลนิธิรามาธิบดี นำ song list จากบอย โกสิยพงษ์ศิลปินนักแต่งเพลงมาร่วมขับเคลื่อนแคมเปญระดมทุน GrowingTogetherinHarmony เพื่อส่งต่อโอกาสมอบสุขภาพที่ดีให้แก่ทุกชีวิต ภายใต้แนวคิดของมูลนิธิที่เชื่อมั่นว่าคำว่าให้ไม่สิ้นสุดคือพลังสำคัญที่มีคุณค่าในการมอบความสุขให้แก่คนทั้งผู้ให้และผู้รับ นับเป็นครั้งแรกของมูลนิธิรามาธิบดีในการจัดคอนเสิร์ตการกุศลผ่านแนวคิดเพลงละคร โดยการคัดสรรเพลงที่เป็นที่นิยมและคุ้นเคยจากบอย โกสิยพงษ์มาร่วมเล่าเรื่องราวผ่านละครและบทเพลงที่จะผสมผสานเรื่องราวร่วมกับการเรียบเรียงบทเพลงครบรสทุกอารมณ์จากบอย โกสิยพงษ์มาไว้บนเวทีเดียวกันโดยถ่ายทอดเรื่องราวของตัวละครผ่านบทบาทคุณหมอในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนำทีมนักแสดงโดยนพพรชำนิ ก้องสหรัฐ ตู่ภพธร เจมส์จิรายุ และแขกรับเชิญพิเศษ เต้ยจรินพร รัฐเกล้าอมรดิต และโจ๊กโซคูล ในงานคุณชาย The Concert Song List by โกสิยพงษ์
ก็วันนี้ก็เป็นการคอนเสิร์ตนี้นะครับ ก็เป็นการระดมทุนไปเพื่อสร้างโรงพยาบาลรามาธิบดีแห่งใหม่นะครับ ที่จะเกิดขึ้นในอีก หกเจ็ด ปีข้างหน้านะครับ ตอนนี้ก็กำลังอยู่ในขั้นตอนที่จะเริ่มก่อสร้างครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับรามาเดิม ฝั่งตรงข้ามอยู่บนถนนพระรามหกนะครับ ตรงฝั่งตรงข้ามคือองค์การเภสัช เราใช้พื้นที่องค์การเภสัชนะเขาย้ายออกส่วนหนึ่งเราอยู่ตรงนั้นแทนนะคือเนื่องจากคุณพินเนี่ยก็คุณคุณบอยมีเบเกอรี่มิวสิกที่จะจัดครบรอบ สามสิบ ปี ก็คุณบอยก็มาคุยกับทางรามาด้วยนะครับ แล้วก็พอคุยไปคุยมาเสร็จ ก็พาคุณบอยเดินทัวร์รามา แล้วก็เล่าให้ฟังความเป็นไปมาต่างๆ คุณบอยก็เกิดความคิดว่าอยากจะทำคอนเสิร์ตสักชุดหนึ่งที่ถ่ายทอดเรื่องราวอันเนี้ยก็เป็นที่มาของคอนเสิร์ตอันนี้ครับ ถ้าตามที่คุณบอยเล่าให้ฟังนะครับ ผมก็จินตนาการตาม คุณบอยก็จะมีเพลงที่จะเล่าเรื่อง ตั้งแต่ยุครามา ก่อตั้ง เติบโตขึ้นมาอย่างไร แล้วก็จะอยู่ไปยั่งยืนไปในอนาคตอย่างไร ก็รอชมนะครับ ว่าเพลงของคุณบอยกับละครที่จะประกอบเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ มันไม่ใช่ละครเพลงอย่างนั้นนะครับ มันอาจจะเป็นเพลงแล้วเล่าเรื่อง แล้วก็มี ประกอบรอรอชมนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่คุณบอยเล่าผมอาจจะเดี๋ยวถ่ายทอดแล้ว ไม่ไม่ตรงเป๊ะนะครับ อาจจะมีการปรับแต่ว่า ลักษณะเป็นอย่างนั้นครับ ต้องรอต้องรอยังไม่ทราบจริงๆว่าเพลงของคุณบอยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
ผมพอพอให้ข้อมูลคอนเสิร์ตนิดนึงนะครับ ก็ผู้ผู้กำกับ show director คือคุณชัดนะครับ ที่เป็นผู้กำกับหนังเรื่องคุณชายนะครับมาเป็นคนเขียนบทละครกับการเรียบเรียงร้อยเรียงเพลงของพี่บอยเข้าด้วยกัน ผ่านตัวละครหลักเนี่ยครับอย่างเช่นพี่ก้องนะครับ น้องเจมส์หรือก็ผมเนี่ยครับแล้วคุณตู่ภพธรนะครับก็ลองพองมองเห็นภาพแล้วว่าสี่คนเนี้ยจะมี character นะครับ แล้วก็ใช้เพลงต่างๆของพี่บอยเนี่ยเล่าเรื่อง ต้องไปดูครับว่าเรื่องราวจะสนุกสนานแค่ไหนนะครับ เพราะว่าเป็นการทำคอนเสิร์ตในรูปแบบใหม่จริงๆ โดยใช้ผู้กำกับการแสดงของหนังของภาพยนตร์เนี่ยมากำกับคอนเสิร์ตครั้งนี้ครับครับ ก็มีไหมพี่ก้องคิดว่าเคยมีไหมครับ
ก็ยังยังไม่เคยยังไม่เคยเห็นนะครับไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าแต่ส่วนตัวผมเนี่ยก็ยังไม่เคยเห็นว่าว่าจะมีแบบนี้
ครับ ใช่ครับ
พอได้ทราบมาอุ๊ยก็ก็น่าสนุกดีนะ
ฮะ
พอได้เห็นแต่ละคนว่าจะมีใครมาร่วมงานบ้างเอาเพลงพี่บอยมาร้อยเรียงเป็นเป็นเหมือนละครด้วยนะครับก็น่าดูนะน่าสนใจครับโอ้โฮยินดีมากอย่างแรกเลยก็ขอบคุณที่ ที่ถูกเชิญมาให้อยู่ในคอนเสิร์ตนี้ด้วยรู้สึกเป็นเกียรติและขอบคุณนะครับผมก็เป็นแฟนเพลงพี่บอยอยู่แล้ว ได้มาร้องเพลงพี่บอยก็ยินดีแล้วก็ยิ่งได้รู้ว่าการทำงานคอนเสิร์ตครั้งนี้เราก็นำรายได้มาสร้างโรงพยาบาลรามาซึ่งเมื่อกี้เราก็คงได้เห็นกันแล้วว่าโรงพยาบาลเก่านั้นก็ค่อนข้างที่จะแออัดแล้วนะครับแล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือหรืออะไรต่างๆมันก็ เริ่มล้าสมัยมันคงต้องมีเรื่องอะไรใหม่ๆขึ้นมาต้องมีการสร้างตึกใหม่เครื่องไม้เครื่องมือให้มันทันสมัยที่จะ รองรับคนไข้ได้เราได้มีส่วนในการที่ช่วยตรงนี้ได้ก็ยินดีครับ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากครับดีใจมากที่ได้มีโอกาสมามาเป็นส่วนหนึ่งในในคุณชาย The Concert ครับแล้วก็ จริงๆก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าเรื่องราวทั้งหมดก็ได้อ่านแวบๆแล้วก็พี่นพเล่าให้ฟังอะไรเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกว่าคิดว่าบนเวทีถ้าเกิดว่าใครที่ได้เข้าไปชมในคอนเสิร์ตนี้ครับคิดว่าน่าจะ enjoy แหละเพราะว่าด้วยด้วยทั้งเพลงด้วยแล้วก็ทั้งการแสดงผมว่าน่าจะได้แบบได้ได้เรื่องราวของทางรามาไปแล้วก็ได้รอยยิ้มได้ความตลกเฮฮาได้ความแบบสนุกสนานแน่นอนอะไรเงี้ยครับแล้วก็สิ่งที่เป็นเกียรติอีกอันหนึ่งก็คือได้มีโอกาสมาได้มีโอกาสมาเป็นส่วนหนึ่งของของอาคารที่เรากำลังจะสร้างใหม่กันนี้นะครับของทางรามาก็ดีใจมากๆครับคือเมื่อกี้จะตอบว่ายังไม่รู้เลยครับ
ทุกคนร้องแสดงเหมือนกันหมดครับครับ
คือไม่ตอนตอนนี้ประหม่ามากครับแต่ว่าแต่ว่าจะทำเต็มที่ครับทำเต็มที่ครับแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีการฝึกซ้อมกันครับคือมีการซ้อมทั้งเดี๋ยวก็จะมีการซ้อมทั้งเพลงด้วยแล้วก็โชว์ด้วยอะไรเงี้ยครับผมว่าก็คงจะจะได้มีการนัดซ้อมรวมกันอะไรเงี้ยครับก็คงได้เห็นกัน
เอ่อก็จะเป็น สิบหก สิบเจ็ด สิงหานะครับส่วนการซื้อบัตรเดี๋ยวต้องรอติดตามนิดนึงผมยังไม่ทราบว่าเขาจะใช้ช่องทางไหนนะครับตอนนี้นะ
เท่าที่ทราบน่าจะต้องซื้อผ่านโรงพยาบาลครับอาจารย์
ครับ
เพราะว่าจะได้ได้การทำบุญเนี่ยครับคือการซื้อบัตรทุกบัตรนะครับจะสามารถนำค่าอ่าค่าเข้าชมเนี่ยไปลดหย่อนภาษีได้ถึงสองเท่าเลยนะครับก็คือซื้อตรงกับโรงพยาบาลซื้อตรงกับมูลนิธิโดยตรงเลยครับแต่เดี๋ยวจะคงจะมีระบบในการเข้าทำจองเพราะว่าแค่แฟนเพลงของพี่ก้องกับน้องเจมส์ก็น่าจะหมดแล้วครับสองรอบครับผม
ก็น่าจะโซเอาแน่นอนใช่ไหมคะ
ของพี่นพด้วยครับของพี่นพด้วย
ใช่ครับครับผมเพราะทุกคนได้มาทำบุญนี่ถือว่าเป็นการแสดงครั้งเนี้ยเป็นการขอบคุณแล้วกันครับว่าผู้ที่ทำบุญให้กับโรงพยาบาลรามาธิบดีอยู่แล้วเนี่ยก็ทำมอบการแสดงครั้งเนี้ยเป็นการขอบคุณจากพวกเราแล้วก็มาสร้างตึกด้วยกันนะครับแล้วก็ศิลปินพวกเราดีใจมากๆที่ได้ถูกคัดเลือกมานำอ่าการแสดงครั้งนี้ครับผม
เห็นด้วยกับพี่นพทุกประการเลยครับ
ห้ามพลาดใช่ไหมคะ ห้ามพลาด
ห้ามพลาดห้ามพลาด
ห้ามพลาดครับก็อย่างที่พี่นพบอกนะครับว่าซื้อบัตรมาเนี่ยสามารถที่จะลดหย่อนภาษีได้ถึงสองเท่าเลย
ใช่ ใช่
เรามาทำบุญได้ก็มีลดลดลดหย่อนภาษีได้ด้วย
อือฮึ
มาฟังเพลงสนุกสนุกมาดูละครสนุกสนุกแล้วก็ได้ทำบุญด้วยครับ
ใช่
เชิญชวนเลยครับ